อ๋อสรุปแล้วอ่าตอนแรกวันเสาร์นี่สิมีครบงานบ่
แม่นตอนแลงเพิ่นแล้ววิธีหยังพุ่นแหละเนาะ
มีตู้ <laughs>
เคยพ้อนอยู่บ่
เคยอยู่
เคย อยากเห็นน้องหนิงพ้อนเด้สาวพวง
เนาะ
โอ้ยสบายดีน้องหนิง
โดยสบายดีน้องนิง
โดยบรรยากาศมาหาทางน้องหนิงเนาะมื้อนี้ก็เพิ่นจัดงานบ่ฮ้อกระต้ม
เพิ่นห่อกระต้ม ห่อกระต้มเนาะ
โดย
มื้ออื่นก็แม่นมื้อตั้งบ่น้องละ
มื้อตั้ง
มื้ออื่นก็แม่นมื้อ
อืมโดยทาง
เออ
มื้อนี้ก็น้องหนิงก็ยังจัดเตรียมสิจัดงานไปหาหยังแจกบ่เอิ้นแจกบุญไปหาพี่สะใภ้บ่
แจก เฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญไปหาพี่สะใภ้แม่น
อ๋อโดยก็ถือว่าจัดไว้เนาะ
แม่น
อืมโดย
หานทางนั้นก็บ่แค้นบ่ทางน่ะ
แม่นแต่ม่วนเนาะ
เป็นตาม่วนเด้อ สะดวกไปพรเด้อ <laughs> บ่ได้ให้สะดวกไปพร อืมบ่ได้เห็นน้องนิงแต่โดนเนาะมาวันนี้งามเนาะ
แม่นมาบัดนี้งามเลยน้องหนิงเนาะ
สว่างหูสว่างตาแล้วน้องนิงพ่อพี่น้องเอ้ย
อ้า สีผมเพิ่นก็เปลี่ยนอีกถือว่างามบัดนี้เนาะน้องหนิงไปเฮ็ดหยังทำสีผมเนาะก็งามขึ้นกว่าเก่าเนาะ
โดย
ไปแบบเฮ็ดให้หน้ายังสว่างบ่โดยเนาะ
อืม
ก็ถือว่าคนมาหลายบ่มื้อนี้น้องหนิง
ก็ได้อยู่
อืมมื้อนี้เพิ่นก็มาซอยเวียกเนาะเป็นมื้อห่อกระต้มมันหยังเนี่ยจัดงานเตรียมไว้มื้ออื่น
อืม
มื้ออื่นก็เป็นมื้อตั้งกองบุญเนาะบ่
เมื่อวันอาทิตย์
มีหลายคู่หลายคนมามื้ออื่นนี่เนาะ
แม่นเมื่อวันอาทิตย์ก็อ่ามื้อตักบาตรบ่สะดวก
แม่นมื้อตักบาตรหยาดน้ำไปหาทั้งพี่สะใภ้เพิ่น
เนาะโดยแม่นอยู่
เอาอยู่นายังบ่ได้มีคนอยู่บ่น้องหนิงมาบ้านนี่บ่มี
อืม
เที่ยวออกไปจอบ
อ๋อเที่ยวไปจอบเอา
แม่น
โดยเนาะมีงัวบ่จ้ะนาน่ะ
มีงัว
อ๋อจะเที่ยวไปจอบนา
งัวหมูหมาเป็ดไก่นั่นเนาะ
แม่นเอาน้ำให้งัวหยังกินแล้วเข้ามาเนาะผู้ใดเฒ่าแล้วเวียกแล้วหยังผู้ใดหลังจากหลังหลังจากนั้นน้องหนิงก็เข้ามานอนบ้านบ่
แม่น
อ๋ออันสรุปแล้วอ่าปัจจุบันนี้อยู่หน้าน่ะบ่ได้มีไผนอนบ่
บ่ได้มีไผ
อ
อ๋อทางหืลานน้องหนิงอยู่ไสอยู่เรือนบ่
ม
แม่น
อ๋อเพิ่นนอนได้เนาะอากาศ
เอื้อยเพิ่นอุ้มอยู่
อ๋อ
อ๋อ
ทางเอื้อยเพิ่นก็เอาเปลี่ยนกันเอาเนาะ
เพิ่นก็บ่ได้ให้บ่
บ่ได้ให้
อืมน้องนิงก็อุ้มเพิ่นอยู่บ่
น้องหนิงเนี่ยฉันออกเป็นแม่ที่สองเลยนะเนาะน้องหนิง
เป็นแม่ที่สองแล้วน้องนิงนี่
มีแต่น้องหนิงแน่เบิ่งหลานเนาะ
เบิ่งหลานเนาะ
แม่น
ก็ได้ยินว่าพ่อเพิ่นก็สิลงไทยบ่น้องล่ะ
อ๋อหลังหลังยังเฮ็ดบุญแล้วนำทั้งพี่สะใภ้
อืม
บุญแล้วเพิ่นก็ว่าสิลงอะ
อ๋อลงไปหาเงินพอได้ซื้อจี้ซื้อนมให้ลูกกินเนาะคันเราบ่ไปหาก็
อืม คือบ่ได้เนาะ
บ่ได้ค่อยมีเด้
แม่นแม่น
สาวพวงเอ้ย
อืมเพิ่นก็คือสิลงไวอยู่แหละเนาะ เฮ็ดบุญแล้วก็คือสิประมาณอาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็อาจสิลงแหละเนาะอ้ายเพิ่นก็ได้
เพิ่นก็อยากเข้าเฮ็ดไวเนาะ
แม่น
ผู้ทางคุณก็มีหมอลำหมอริมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> จังน้อย
ม่วนซื่นก็
จังน้อยใช้น้องนิงไปพรในเบิ่ง
อ่าน้องหนิงก็คือสิไปลงไทยบ่บัดนี้เนาะ
โอ้ยว่านัวหัวยวน
บ่ได้ลงดอก
สิอยู่เอาหลานนำแม่นำแม่ก็อายุเฒ่าหลายแล้วเนาะอายุ
เบิ่งดานเลี้ยงดาน
แม่น
หลายแล้ว โอ้ก็มีแต่น้องหนิงแน่เอาหลาน
เลี้ยงหลานแหนะ
แทน
แทนแม่เนาะ
พ่อเพิ่นเนาะพ่อเพิ่นก็สิไปไทยหาเงิน
แม่น แม่น
พอได้เงินมาอันหยังผากซื้อ นมซื้อข้าวให้ลูกกินเพิ่นกินนมมัน หยัง
แต่เย็น
เย็นตัวเย็นอ๋อบัด
เออเลี้ยงตัวเย็น
กินข้าวเบอร์หนึ่งบ่เบอร์หนึ่งไงเนาะ
แม่น
อืมโดยโดยเพิ่นก็บ่ได้ให้กลางคืนก็เนาะ
อืม
ให้พ่อเพิ่นอยากแหละ
ให้เพราะเพิ่นอยากเพิ่นก็ฮู้จักเนาะ
โดย
อืม
เพิ่นกินแล้วก็นอน
กินแล้วก็นอน อันนอนกลางคืนนี่เพิ่นตื่นมื้อหนึ่งจักเทื่อ
ลางเทื่อก็สองเทื่อ
สองเทื่อ นอนแบบนอนน้ำคิงเขาบ่
ลางเทื่อก็นอนนำคิงเทื่อก็
อ๋อโดย
บ่นอน
ทางทางน้องนิงก็อืมเปลี่ยนกันเอาได้เนาะเปลี่ยนกัน
อืม
<laughs> ได้ยินนั่นเฒ่าแม่น้องนิงว่าเปลี่ยนกันว่าทางน้องเพิ่นก็มักนอนอยู่น้ำคิงเฮาเด้คันว่าออกจากคิงเฮาก็ ก็อยากให้เด้เนาะเพิ่นเคยนอนน้ำคิงเด้
แม่น
อะนอนอู่ก็บ่นอน
บ่นอนอูอีก <laughs> นอนน้ำตักบ่ง่ายซะเนาะ
โดย
อืมโดยโดย อืมน้องนิง กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
ตอนแรกอีกบ่ได้เนาะ
โดย
กินข้าวกับหยังเด้ ตำบักหุ่งบ่
ตำบักหุ่งได้เมนูตำบักหุ่งเนาะ <laughs> อื
<laughs>
มโดยโดย
เมนูตำบักหุ่งเนาะสะดวก
อืมโดยโดย
ถือว่าแซ่บอยู่ตำบักหุ่งกะ อืม
อืม น้องนิงมันงานนี่เพิ่นก็เอาตู้บ่
แม่เพิ่นว่าสิเอาอยู่
เอาตู้อยู่
โดย
โอ้เนาะคันว่าเราบ่มีตู้ก็
บ่ม่วนเนาะ
หมู่คู่ก็บ่มาคบงานนำก็บ่ค่อยแจ้งเนาะถ้าว่าเรามีตู้อิหยังก็
โดย
หมู่คู่ก็หลายคันว่าบ่มีตู้ก็มีแต่พี่น้องแหละเนาะ
โดย
สามแล้ว
เออสรุปแล้วอ่าตอนแรกวันเสาร์นี่สิมีครบงานบ่
แม่นตอนแลงเพิ่นแล้ววิธีหยังพู้นแหละเนาะ
มีตู้อ๋อ
โดย
มีตู้มาเปิดแล้วเนาะ
น้องนิงก็สิพ้อนบ่เคยพ้อนบ่เจ้า
<laughs>
ฮะ
เคยพ้อนอยู่บ่
เคยอยู่
เคย <laughs> อยากเห็นน้องนิงพ้อนเด้สะพวง
เนาะ
มื้ออื่นเนาะสะพวงเนาะสิมาลอยลอยทายน้องนิงเด้
บ่เคยเห็นน้องหนิงจักเทื่อ
สิ
เหมือน
โดย
ได้พรบ่มื้ออื่นเอาหลาน
น้อง <laughs> เนาะแล้วหลานได้ติบ่อ้ายแล้วได้ซะน้องนิงเคยพ้อน
จะจังว่าทางทำแม่เพิ่นจักสิพ้อนนี่น้องหนิงเอาหลานบ่มื้อแลงนี่ น้องหนิงบ่อันสิทนไหวบ่ได้ยินเสียงตู้ตึ้งๆตึ้งๆอยู่
อืมคือว่าอะไรเนาะ สบาย
เปลี่ยนกันเอากับเอื้อย
เปลี่ยนกันเอาเนาะทั้งอันเอื้อยเอากันน้องนิงกันลอยลงมาพ้อนเพลงสิใจสุขใจบ่
เออ ได้ยินเสียงดนตรีอยู่เนาะอดบ่ได้อดบ่ไหวอะนะ
แม่น แม่น
อดบ่ได้ถ้าอยากกันพ้อนนะ
เปลี่ยนกันเอาเนาะน้องนิงทั้งน้องเพิ่นก็ฮู้อยู่ดอก
คือสิฮู้อยู่เนาะเบิ่งกันเนาะ
อืมโดยโดย อันเพิ่นยังอันงัวจักจักโตเพิ่นสิเฮ็ดงานนำงานนี่
ประมาณตัวหนึ่ง
โตหนึ่งอ๋อโดยโดยโดย
แบบเอามาเอามาอันให้ย่อยเพิ่นกินบ่
แม่นสู่พี่น้องกินมาในงานบุญนี่แหละเนาะ
เออ
ก็ส่ำมีส่ำใดก็กินส่ำนั้นเนาะทั้งน้องครอบครัวน้องหนิงก็บ่ค่อยอยากมีปานใดเนาะ
แม่น แม่น
โลก็ค่อยค่อนข้างก็อยาก บ่ค่อยมีแน่เนาะก็มีส่ำใดก็ส่ำเฮ็ดส่ำนั้นแม่น
กินส่ำนั้นเนาะ พอมันแล้วมาทั่วเนาะ
น้องหลายผู้หลายคนก็คือสิเข้าใจเนาะ
โดย เฮ็ดพอให้แล้วเฮ็ดแล้วคองเนาะ
แม่นตามประเพณีเฮาเนาะ
โดย
ทางเพิ่นก็อยากเผาเฮ็ดไว้ทางอัน อ้ายน้องหนิงเพิ่นก็อยากเฮ็ดแล้วหยังเพิ่นก็สิลงไทยลงหาเงินพอได้
ซื้อนมเนาะ
ซื้อจี้ซื้อนมผากมาให้ลูกเต้าได้กินแหละเนาะคันว่าเฮาบ่ไปหาก็คือว่านี่แหละ
โดย อืม
ก็บ่ค่อยมีเนาะ น้องหนิงก็คืออยากลงอยู่บ่
ก็อยาก
อืมคือว่าแหละเนาะมันก็ อยากยากแน่เนาะคันน้องหนิงลงก็อ้ายน้องหนิงลงก็สิบ่มีไผเอาหลานนำ
นำแม่เนาะ
เฒ่าแม่น้องหนิงเนาะเพิ่นก็อายุหลายแล้ว
แม่น เพิ่นก็ยังเว้าอยู่เด้
<laughs> มีแต่น้องหนิงแหล้วบัดนี้
<laughs> หาป้อนข้าวป้อนน้ำก็
แม่นมีแต่น้องหนิงได้เฮียนเอาได้บัดนี้เทื่อยังได้ลูกได้ผัวไปเนาะก็ได้ลูกมาก็สิป้อนข้าวป้อนหยังก็สิชินเด้สะพวงเฮาเพราะว่าเฮาเป็น
แม่น แม่น เราเคยเอาเลยเนาะแม่นแม่น
ครั้งแรกแล้วเนาะแม่นก็สิสำบายดอกน้องหนิงเลย น้องหนิงก็เคยป้อนอยู่บ่
เคย
เอ๊ะ
แม่ไปตลาดมื้อนั้นอยู่กับหลานสองคน
อ๋อทางน้องหนิงอยู่สองคน
แม่
ทางพ่อแม่เพิ่นก็ไปซื้อเครื่องจัดเตรียมงานเนาะ
ซื้อเครื่องซื้อของ
เพิ่นก็บ่ให้บ่อยู่กับน้องหนิง
อืม มีแต่เพิ่นตื่นมาแล้วกินนมแล้วก็นอน
อืม อืม
ฮอดเวลาอยากเข้าน้องหนิงคือฮู้ซะ
ป้อนข้าวเพิ่นนั่นแหละ
<laughs> เพิ่นแอวบ่ยามเพิ่นอยากนะฮะอืม
อืมโดยโดย
เอานมให้กินเพิ่นก็บ่กินปานใดแล้วก็ป้อนข้าว
ปุ๊บ สะพวงปกติกันน้อยซำนี้เพิ่นยังบ่ได้ให้ป้อนป้อนข้าวเลยเนาะแต่ทางน้องเพิ่นบัดบ่ป้อนข้าวก็ยังให้แม่นบ่
แม่น ให้
แม่น
บัดป้อนข้าวแล้วก็พออยู่
ป้อนข้าวบัด
พออยู่
เนาะโดยโดย
เพิ่นก็บ่ให้แม่ป้อนข้าวเลยกะ
โดยโดย
ปกติเพิ่นว่าหยัง สามเดือนหกเดือนขึ้นเมื่อ
หกเดือนจง
จั่งป้อนเนาะแม่น
ยังป้อนบ่แต่นี่บัดทางหลานน้องหนิงคันว่าบ่ป้อนข้าวก็เพิ่นก็สิแอบให้แม่นบ่อยู่ยากอะผู้เอาก็เนาะ
เพิ่นสิให้แม่น แม่น
บัดนี้บัดป้อนข้าวก็ยังพออยู่เพิ่นก็เนาะเพราะเพิ่นก็ได้นอนเป็นหลับเป็นตื่นแม่นบ่
พออยู่ แบบบ่ให้ แม่น
คือว่าเนี่ยอยากเข้าเนาะ
อืมเด็กน้อยเนาะ
แม่น
เพิ่นก็แอวแหล้วเด็กน้อย
มาเทื่อนี้น้องหนิงเพิ่นงามพิเศษได้เนาะเพิ่นก็ไปทำสีผมมาเนาะ
โดย <laughs>
ก็ทำให้เพิ่นก็สว่างเนาะ
แม่น
เป็นสาวอีกแบบหนึง <laughs> อืมเลย
โดย อืม
ทางคุณก็เพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะเพิ่นจัดเตรียมมื้อแลงเด้เนาะ
แม่น แม่นหั้นน่ะ
ย่อแขกคนมา
เพิ่นเฮ็ดอัน
ร่วมงานนำเนาะมื้อแลงก็มื้ออื่นก็สิเป็นตั้งบุญหยังแหละพ่อพี่น้องเอ้ยก็มื้ออื่นก็คือสิหลายคนเพราะว่ามื้อนี้ก็ก็คนก็เอื้อน้องก็ถือว่าแม่นเอื้อน้องก็มาช่วยกัน
แม่น มีแต่พี่น้องนั่นแหละมาซอยเวียกซอยงาน ต้มข้าวต้มบ่มื้อนี้นะคือหม้อใหญ่แท้ทางนั้นน่ะ
เลย หลายหม้อเนาะ
<laughs> ต้มข้าวต้มแล้วเนาะมื้ออื่นนี่ก็แม่นแหละพี่น้องเอ้ย อืม มื้อแลงนี่ก็เบิดคืนบ่น้องหนิงมื้อแลงนี่
โดย
น้องหนิงสิได้นอนบ่แลงเนาะ
เออ <laughs>
คือสิบ่ได้นอนดอกเนาะ
เบิดคืนแน่เนาะประมาณจักโมงเด้มานึ่งข้าวนึ่งน้ำสะดวก
แม่ประมาณ อัน สิประมาณสองสองสามโมงก็เพิ่นก็สิเตรียมเริ่มแล้ว
เออนึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะ
แม่น บ่ค่อยเฮ็ดน้องหนิงก็สิบ่ได้ค่อยเฮ็ดเวียกเนาะสิได้เอาหลานเนาะ
ได้เอาแต่หลานเท่านั้น
แม่น
แม่น มีแต่น้องหนิงได้สิเอาหลานบัดนี้ทั้งแม่เพิ่นก็คาเวียกหยังเนาะน้อง
แม่น เฮ็ดหันเฮ็ดนี่เนาะจับหันจับนี่แหล้วทางแม่เพิ่นก็
แม่น คันน้องหนิงเอาหลานก็ทั้งเอื้อยน้องหนิงเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเนาะ
แม่นแต่งหันแต่งนี่แม่น
เปลี่ยนกันเนาะ หลานก็สองคนใช่แม่นบ่
แม่น
<laughs> ผู้หนึ่งกำลังซนสะพวงเอ้ยผู้หนึ่งแค่แน่ผู้น้อยเนาะ มีแต่เอาแล้วเขาก็นอนกินจี้กินนมแล้วก็นอนนั่นแหละ
หลานก็หลานผู้ชายซ้ำเนาะ
แม่นผู้ชาย
ไปดินน้ำหมู่แล้ว
แม่นแต่นี่เพิ่นไปไสซะเดี๋ยวนี้น่ะ
ดื้อซ้ำ เพิ่นไปลิ้น
ฮะ
อืมคือว่ามื้อนี้น้องนิงก็เอาหลาน
โดย
แน่มันผู้ว่าที่ใหญ่หน่อยหนึงบ่
แม่น
เพิ่นก็อยากดื้อเนาะตามภาษาเด็กน้อยแหละสาวพวงเอ้ย
อืม โดย
เพิ่นก็คือว่าเนาะเด็กน้อยเนาะน้องนิง
กำลังดื้อกำลังซนเนาะ
แม่น
กำลังอยากรู้อยากเห็นนั่นแหละ
น้องนิงก็ตามแต่หลังเด้เนาะ <laughs> ต่างเอาหลานผู้น้อยเด้แต่เอากินจี้กินนมแล้วก็นอนเนาะ
หลานน่ะน้องนิงก็บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
บ่ได้เข้า
จักปีแล้วเพิ่นน่ะ
อืม
เพิ่นได้สี่ปีแล้ว
อืมสี่ปีแล้วเนาะ
อืม เพิ่นเพิ่นบ่อยากเข้าบ่
พาลงชุดนั้นลงเทื่อเดียวนึง
<laughs> รถ
ขี้ดื้อได้ได้อยู่
รถอะไรขึ้นมาบ่
แม่น
เออตามภาษาเด็กน้อยเนาะเดี๋ยวเพิ่นจะหน่อยเพิ่นก็สิอันลงเองเพิ่นแหละเนาะ
เพิ่นยังบ่อยากอันลงเนาะ ยังอยากลิ้นน้ำหมู่
แม่น
หาได้จ้องแต่หมู่
น้ำคู่อยู่
<laughs> หาจ้องแต่หมู่ติ อืมในสาวพวงเฮาก็ลมทั้งน้องเพิ่นหลายได้เนาะก็ให้เพิ่นไปเอาหลานนอนบ่หลานเจ้าเดี๋ยวนี้
โดย
โดย
อ๋อ ตอนนี้ยัง เอื้อน้องนิงเอา
แม่น
หลังจากเอื้อน้องนิงมีเบี้ยหยังก็น้องนิงไปเอาเปลี่ยนกัน
อืม เปลี่ยนกันเนาะ
เปลี่ยนกันนั่นแหละ
อืมโดยโดยอันใดเฮาก็รบกวนทั้งน้องเพิ่นได้เนาะก็ให้น้องเพิ่นไปเอาหลานเนาะ
แม่น โดย
โดยโดยทั้งสะดวกก็สิได้ไปหาเฮ็ดเวียกซอยเพิ่นเนาะก็
โดย
มาเฮ็ดเวียกซอยเพิ่นมื้อนี้เนาะอันใดเฮาก็สิได้ขอตัวเด้อน้องนิงอะ
แม่น โดยสบายดีน้องล่ะ
สบายดีสบายดี
โดย